สวัสดีครับผมนายศุภโชค ตุ้มม่วงวันนี้จะมาทดสอบไฟถอยครับ ขั้นตอนที่ 1 เอาไฟขั้วบวกจากแบตเตอรี่เข้าไปที่สวิตช์กุญแจ เข้ามาที่ขั้ว IG เข้ามาที่ ฟิวส์10ฟิวส์เกต10 แอมป์ เข้ามาที่ปลั๊ก CB ขั้วที่ 19 เข้ามาที่ปลั๊ก CA1 ขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว เข้ามาที่ ปลั๊ก 2 ของสวิตช์เกียร์ถอย เข้ามาที่ขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีแดง เข้ามาที่ปลั๊ก CA1 ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีแดง เข้ามาที่ปลั๊ก CB ขั้วที่ 22 เข้ามาที่ CA ขั้วที่ 30 ผ่านสายไฟเส้นสีแดง เข้ามาที่ปลั๊ก B ขั้วที่ 9 เข้ามาที่จุดศูนย์รวม เข้ามาที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 10 ผ่านสายไฟเส้นสีแดง เข้ามาที่ขั้วที่ 6 ของหลอดไฟถอยขวา เข้ามา ที่ขั้วที่ 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ เข้ามาที่ปลั๊ก J1 ลงกาว เมื่อเปิดไฟถอยหลังขวาจะติด ปลั๊ก B ขั้วที่ 9 ผ่านจุดศูนย์รวม เข้ามาที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 9 ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล เข้ามาที่ขั้วที่ 6 ของ ไฟถอยหลังซ้าย เข้ามาที่ขั้วที่ 15 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ เข้ามาที่ปลั๊ก J2 ลงกาวครับ เมื่อเปิดไฟถอยจะ ทำให้ไฟถอยหลังซ้ายติด ขอบคุณครับ